สวัสดีตอนเช้าสายๆค่ะ อยากกิน ผัดผักบุ้งไฟแดงแต่ไม่มีผักบุ้งเดี๋ยวเราใช้กะหล่ำแทนใช้ผักกาดแทนนะคะ ดูสิว่าจะเป็นผักกาดไฟแดงไหม โอเค เราได้ผักกาดแล้วนะ แทนผักบุ้งนะคะ กระเทียมพริกป่นโขลกนะคะ กระเทียม 1 จีบ พริก 2 เม็ด เต้าเจี้ยว เรามีเต้าเจี้ยวอยู่เนาะ ไม่ค่อยอยากจะลงเท่าไหร่ เต้าเจี้ยว น้ำปลา ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเค็ม เพราะผักน้อย ซอสนิดหน่อย น้ำตาล ชูรสนิดหน่อย น้ำร้อน แล้วเราก็ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนๆนะคะ พอน้ำมันร้อนเสร็จ เอาเปิดเครื่องดูด ก่อนนะคะ เทลงเลยค่ะ นี่เลย คือผักบุ้งไฟแดงมันก็ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาเลยนะคะ แต่ผักกาดก้านมันจะแข็งนิดนึงนะคะ ให้มันโดนความร้อนอีกนิดนึงนะคะ ตรงใบมันก็โอเคแล้วค่ะ โอเค เราก็ได้แล้วนะคะ ลงจาน ได้แล้วค่ะ ผักกาดไฟแดง นะคะ